วันนี้นะครับมีข่าวที่น่ากลัวข่าวหนึ่งก็คือว่าเกิดเหตุที่สนามบินดอนเมืองนะครับ มีผู้โดยสารท่านหนึ่งเนี่ยเข็นกระเป๋าลากไปตรงบันไดที่เลื่อนระหว่างทางเชื่อมสนามบินนะครับ แล้วปรากฏว่ากระเป๋าเนี่ยไปขัดนะครับทำให้เกิดไอ้ทางเลื่อนเนี่ยมันพังนะครับ แล้วขาเนี่ยก็ลงไปติดนะทำให้ขาเนี่ยขาดนะครับที่สนามบินดอนเมืองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผู้โดยสารท่านนี้เดินทางไปถึงดอนเมืองในก่อนผมชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้ยินข่าวนี้แต่เช้าแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจอย่างที่สุดเลยนะครับ กับผู้โดยสารรายนี้และครอบครัวนะครับ หวังว่าจะปลอดภัยและรักษาหายโดยเร็วแล้วก็สูญเสียน้อยที่สุดนะครับ มีคำถามครับว่า ขาที่ขาดไปเนี่ยสามารถจะต่อได้หรือเปล่านะครับ คือ คนจะคงจะเคยเห็นนะครับ เวลาที่นิ้วขาดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเราเอาต่อนิ้วได้นะครับ คือการต่ออวัยวะที่ขาดไปเนี่ยมีการทำได้จริงๆนะครับ แต่ว่าการต่อเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าลองนึกดูนะครับ เวลาที่จะต่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อย่างนิ้วเราเนี่ยนิ้วหนึ่งเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีแค่เอานิ้วมาต่อกันแล้วเย็บข้างนอกจบ นะครับ มันต้องต่อกระดูก ต้องต่อเส้นเอ็น ต้องต่อเส้นเลือด ต้องต่อเส้นประสาท ต้องต่อกล้ามเนื้อนะครับ ซึ่งการต่อหลายๆอย่างเนี่ยนะครับ เฉพาะนิ้วนะ สมมติผมเคยเห็นเนี่ย นิ้วขาดเนี่ยนะครับ ผมเคยเห็นเนี่ยการนั่งต่อเนี่ย นั่งต่อกันข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับ ต้องอาศัยทีมศัลยกรรมตกแต่งเข้าไปช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ขาเนี่ยขาดเนี่ยนะครับ ถามว่าต่อได้ไหม ผมคิดว่าโดยโอกาสเนี่ยค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับ ทีนี้การช่วยเหลือฉุกเฉินเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการห้ามเลือดนะฮะ ห้ามเลือดเพื่อไม่ให้เสียเลือด เพราะว่าถ้าคนเสียเลือดมากไปเนี่ย เขาจะช็อกเสียชีวิตได้นะครับ ทีนี้ส่วนบาดแผลของขาที่ขาดเนี่ยนะครับ ศัลยแพทย์จะทำอย่างไรนะครับ ขาที่ขาดไปเนี่ยนะครับ เราต้องมาประเมินนะว่าการขาดของขานั้นน่ะ มันอยู่เหนือเข่าหรืออยู่ใต้เข่านะครับ คือเราจะใช้ตัวเข่าเนี่ยเป็นตัวเกณฑ์นะครับว่า below knee คือใต้เข่าหรือ above knee คือเหนือเข่านะครับ การที่ขาขาดใต้เข่าเนี่ยนะครับ ยังต้องบอกว่า มันยังเขาเรียกว่าฟังหน้าที่ของเข่าเนี่ย ยังทำงานได้ เพราะฉะนั้น การที่ต่อไปเนี่ยเราจะไปใส่เท้าเขาเรียกว่าเท้าเทียมนะครับ จะสามารถใส่แล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าขาดเหนือเข่านะ พอขาดเหนือเข่าเนี่ยข้อมันหายไปข้อหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อเท้าเทียมเนี่ยมันจะต้องมีความพิเศษอีก ก็คือมันจะต้องมีเรื่องของข้อเข่ามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่น่ากลัวอันหนึ่งเลยนะว่าขาดใต้เข่าหรือขาดเหนือเข่าอันนี้ต้องพิจารณานะครับ สำหรับในผู้โดยสารรายนี้ผมพยายามอ่านข่าวแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าขาดเหนือเข่าหรือขาดใต้เข่านะครับ ก็ภาวนาให้ขาดใต้เข่านะครับ ทีนี้เวลาที่เกิดแผลเนี่ยคุณหมอจะทำอย่างไรนะครับ เขาจะต้องทำความสะอาดแผลนั้นให้สะอาดนะครับเพราะว่าถ้าแผลเนี่ยมันถูกดูดเนี่ยมันถูกเหมือนกับว่ามันบลันต์นะเนาะมันไม่ได้ถูกตัดแบบใช้ดาบตัดใช้มีดตัดนะฮะ มันจะขาดแบบลุ่งลิ่งนะครับเพราะฉะนั้นการขาดแบบนี้นะครับเขาจะต้องมาล้างแผลให้สะอาดนะครับฆ่าเชื้อให้ดีเลยนะครับแล้วเขาก็มักจะเย็บปิดนะครับการเย็บปิดเนี่ยเขาเรียกว่าเย็บปิดสตัมป์นะเย็บปิดซะ นะฮะการเย็บปิดเนี่ยเขาจะเย็บเพื่อให้เหมาะสมกับ แผนการล่วงหน้าเลยนะว่าต่อไปเนี่ยคนไข้เนี่ยจะใส่เท้าเทียมได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาด้วยการผ่าตัดตอนนี้นะการห้ามเลือดการทำแผลให้สะอาดป้องกันการติดเชื้อแล้วเขาก็จะเย็บปิดสตัมป์นั้นเอาไว้นะครับเพื่อรอรับ เท้าเทียมในอนาคตนะครับ ก็ ในระหว่างที่นอนโรงพยาบาลก็ต้องดูแลแผลให้สะอาดแล้วก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้จริงๆนะโอ้โหเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยผมก็เดินอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนั่นแหละก็ได้ยินข่าวนี้มาตลอดทั้งวันนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้สูญเสียน้อยที่สุดนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ